แ้อนรับของซูซองปาบูชาแนลเนาะมื้อนี้เนาะ,ะเฮาอยู่ที่บ้านของสายฝนบ้านนากระทั่งเขเมืองมหาสาแข่งขมวนนั่นเองเนาะซึ่งเฮามาตั้งแต่เมื่อคืนนี้แล้วแต่เมื่อคืนนี้ฮอตเดอร์ก,กันเลยไม่ได้ถ่ายคลิปให้เบิ่งเนาะทุกคนคือมื้อนี้เนาะเฮากะพากันมาดองอยู่ที่บ้านของข้าวนั่นเองซึ่งเป็นดองเอื้อยข้าวแท้ๆเนาะเดี๋ยวเฮาจะมาให้เบิ่งบรรยากาศเพราะว่าตอนนี้เพิ่นกำลังแห่เขยเป็นเวลาประมาณเก้าโมงสิบโมงนี่แหละตอนนี้กำลังจะแห่เขื่อจนะทุกคนเพราะว่าเพิ่นกำลังแบบเอาผ้าเอาอยางมาสูเเนาะะพื่อจแแบบห เคยแล้วกับอมัดแขนสู้ขวัญเขาพีสส้ขวัญน,นะจ๊ะทุกคนเดี๋ยวเขาจะไปเบิงบรรยากาศกัน,กนว่าอา่านั่นจะเป็นแล้วไรเนาะโอเคทุกอย่างเพอร์เฟรมากกมวนแต่ว่าขี้ฝุ่นอยากลายน้อยนึงเนาะโอเคสัจกากันโอเคนเำประวันสัญพนอะไรเลิศมามกค,ค่ะเมย์ แปดสิบบาได้ไดเบิ่งทางก่อนเชียวเบิ่งทางก่อนหมดชีวิตฉนให้เธอบ่รู้จริงหือเปล่าโ่อลเลย เกล no. ี okay, so ่ยนั่นเองอันนี้เป็นสาวสาวย่งเกาะสาวสาวล้ำล้ำละครสาวลาเนาะอันนี้เป็นกิพอค่ะเดี๋ยวโอเคเสื้ออยักเสื้อเอออาอันนี้เป็นไซฟอนเจ้าของงานเองทุกคนโอเคน้ำบาวนอันนี้เป็นหมอกคิงเนาะรายก็อันนี้เป็นบรรยากาศในใจะทุกคนนี่เลยกาลังใจแฮ่เคยเด้อนี่เป็นงานแบบ ในน้อยแต่กลัวโบน้อยแล้วเนาะจ้างนักห้องระดับประเทศมาทั้งนั้นเออตากล้องก็รับประเทศบ้างไหมเบาน้อยแล้วอันนี้โมเป็นน้อยแล้วอันนี้น่ะเออตั้งเดตไอดอลคุณมาห้องเพลงไห้นะบ้างไหมเออต้องเงินต้องมาแล้วปะต้องแถมสอนขับรถอีกเงินต้องมาแล้วปะ นี่อันนี้คือเมนสุดของเราสบายดีทุกคนนะวันนี้เฮาอีกแล้วใน้ากพ่เปิดซ่องกับ่บทเฮดเปิดเทียรเป็นอะไเียน์โอเคธรรมดาเซีซิเนาะได้ข่าวว่าเป็นเจ้าของงานใช่แล้วก็มันจะภาพใหญ่ก็ภานให่าคนย a few moments later นี่อันนี้เพิ่นกาลังแฮคเคยมาแล้วเนาะ